ต้องทำด้วยค่ะ ต้องทำด้วยอันนี้ก็ทำ
เสร็จแน่พี่ใจ เดินทำแล้ว
ไอ้น้องมันจอย
นี่ค่ะ
เอาพี่ก็อยากโดนพ่อ
เดี๋ยวไปห้องน้ำอยู่ป่ะ ฝรั่งหายไปไหนสองคนเลยอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ มันท่ามันไม่ได้ เดี๋ยวต้องเอาพี่เลี้ยงขึ้น เดี๋ยว
ไม่เป็นไร เขาขึ้นได้เขาไม่มีคู่ไง ไม่มีคู่อ่ะ
อ่ะ ได้ค่ะ
เลยแค่ช่วงตรงนี้
อ่า
ได้หมด
โอเค
ใช่ ก็จะได้มี case study ไง
โอเคค่ะ ทีนี้เรานอนคว่ำเลยนะคะ เราจะโอมพร้อมกัน นอนคว่ำก่อนที่รัก นอนคว่ำค่ะ
ไม่มีคนทำสิ ไม่มีคนทำสิ
นี่ไง เอาแล้วเพื่อนเราไปไหน เอาเพื่อนเราคู่เราเป็นใคร อ๋อ คนนั้นอ่ะ อะไรนะ
อ๋อฝรั่งโปแลนด์นะ
อ่ะ นอนคว่ำก่อนทำก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ทันละ โอเค โอมพร้อมกันนะคะ โอ โอเค เราจะไปพร้อมกันอย่างช้าๆ โอเคไหม เราจะไปพร้อมกันเป็น step เพราะว่าเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้เขาจะได้แล้วไปพร้อมกัน โอเคไหมคะ ท่าแรกเป็นไงคะ เป็นตัว C โอบไปที่ข้อเท้า เช็คค่ะ หัวนิ้วโป้งจะอยู่ใต้ตาตุ่ม เช็คดูค่ะ เท่ากันไหม แล้วก็บิดค่ะ ใช้หัวนิ้วโป้ง บิดตรงส้นเท้าชนกันแบบนี้ ท่าที่สองเนาะ ท่าที่สาม
ได้ไปกี่คนแล้ว
เอาปลายเท้าขึ้นมา จับตรงปลายเท้านิ้วโป้งนะคะ จะอยู่ตรงกลางฝ่าเท้า ย่อเข่าลงนิดนึง เพื่อดูว่าขาของเพื่อนสั้นยาวเท่ากันไหม ต่อไป ล็อกตัว C ที่ข้อเท้า ล็อกตัว C ที่ข้อเท้า ดึงขึ้นมาขาของเราเหยียดตรง แล้วก็ สายไปสายมา สายไปสายมาแล้วเราทิ้งลงเลยนะทิ้งลง เพื่อให้เรารู้ว่าทางด้านซ้ายเป็นหัวใจ ทางด้านขวาเป็นลำไส้ถูกไหม เสร็จแล้วนะคะ เคลื่อนตัวขึ้นมาทางด้านซ้ายของเพื่อนเรา เคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายของเพื่อนเรา มือซ้ายชูขึ้นมาที่รัก left มือซ้ายยกแขนขึ้นมาจับไว้ที่คอปกเสื้อของเพื่อน ดึงเสื้อเพื่อนให้ตึงๆ โชว์นิ้วโป้งโชว์นิ้วมือแบบสู้ๆแล้วงอมือให้มันเท่ากันแบบนี้ กดลงไป ตรงทีหนึ่งแล้วลูดลงมา ถ้ายืนนะคะ ถ้าอยากให้สวยทำตามหนูค่ะก้าวเท้าซ้ายออกไป เท้าขวาจะอยู่ด้านหลังทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดลงมาแบบนี้ลูดจริงๆต้องให้ได้รู้ว่ากระดูกเป็นยังไง กระดูกของเขามีปัญหาไหม เสร็จแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าเพื่อนเรามีกระดูกตรงไหนผิดปกติ เอามือขวาวางทับที่บั้นเอว มือซ้ายทับมือขวา มือแขนเหยียดตรงหน้าเชิดกดลงไป รอบที่หนึ่งนะคะ
พี่เอไม่ว่างค่ะ
รอบที่หนึ่งนะคะไม่หมดนะว่าจ๊ะ
เอาตลอดเลยอะเมื่อวานก็
รอบที่หนึ่งค่ะ
พี่เอไม่ว่างค่ะ พี่เอนวดอยู่
พี่มันไม่
เสียงดังไปแล้ว
แล้วก็กดลงมา
แบบนี้ไม่ค่อยดีแล้ว
ถ้าไม่มีแรงตัวเล็กใช้ส้นเท้าเขย่งขึ้นมา
เพื่อนพี่เอค่ะ ที่เคยไปบ้านนะคะที่ชวนไปบ้านนะคะ
อ้าขากว้างเท่ากับไหล่ รอบที่สอง
พี่เอนอนนวดอยู่ค่ะ
รอบที่สองนะคะ
เดี๋ยวให้โทรกลับ เพิ่งลงมือนวดครับพี่เอ
รอบที่สองเราจะไปกันอย่างช้าๆเพื่อคลายหลัง
เดี๋ยวให้พี่เอโทรกลับเดี๋ยวให้โทรกลับนะคะ
คลายหลังเอาไว้ทำไมเวลาเราดูคอหลังเพื่อนของเราจะได้ไม่มีปัญหาเนาะ
ลงมือนวดอยู่ค่ะ
ลงมา ถอยลงมา รอบที่สามรอบสุดท้ายแล้วนะเราจะไปท่าอะไรเอ่ยต่อไป ท่าอะไรเอ่ย
ขูดมะพร้าว
ใช่ค่ะ ทีนี้ถ้าขูดมะพร้าวเราจะขยับตัวขึ้นมาเข่าด้านซ้ายจะอยู่เท่ากับหัวไหล่เพื่อน มือซ้ายวางไปก่อนที่หัวไหล่ระหว่างสะบักกับทีหนึ่งมือขวาขึ้นมาล็อกนิ้วโป้งแบบนี้ไม่ใช่ล็อกแบบนี้ล็อกแบบนี้ไม่มีแรงต้องล็อกแบบนี้ ล็อกแบบนี้เราขูดมะพร้าวพร้อมกัน1 2 3 4 5 10 20 21 22 30 31 32 33 34 35 36 วางมือ
จะเจ็บนะเนี่ยอย่างเงี้ย ทำลงเส้น เจ็บ ต้องให้ล้มกำ ง่ายไหมเนี่ย โกน ล้ม
หมุนตัวกลับไปเดินไปทางปลายเท้าของเพื่อน
เจ็บมือนะเนี่ยใส่แหวนต้องระวัง
เราจะอยู่ทางด้านซ้ายของเพื่อน อ้าขาออกกว้างเท่ากับไหล่เรามือซ้ายจับไปที่ บั้นเอวมือขวาวางทับที่มือซ้าย กดเปิดส้นเท้า กดเปิดส้นเท้า น้ำหนักจะดีขึ้นไหมคะกดเปิดส้นเท้าขึ้นน้ำหนักมันจะช่วยเราได้หน้าเชิดตูดแง้นนะคะแขนตึง มีนักเรียนมาเรียนด้วยเขาบอกกดคือข่ม เขาบอกข่มใช่ไหมครูบอกข่มก็ได้กดก็ได้ รอบที่หนึ่งผ่านไป รอบที่สองคลายหลังเพื่อนเยอะๆเราจะ หักคอทางในท่านอนคว่ำและนอนหงายสุดท้ายเราจะดึงคอเพราะฉะนั้นเราคลายหลังให้เพื่อน ให้นิ่มๆนะคะจะได้ไม่บาดเจ็บกันเนาะ
เมื่อวัน
ถ้า รอบที่สาม
ที่
รอบที่สามนะคะเราจะขึ้นไปทางรอบที่สามแล้วนะ
ที่
รอบที่สามต่อไปเป็นท่าอะไรคะ
ไทย
อ้าวพรุ่งนี้สอบนะพรุ่งนี้สอบนะต้องพูดดังๆท่าต่อไปเป็นท่า
โม่แป้ง
ขูดมะพร้าว ที่รักไปโม่แป้งเลยมะพร้าวยังไม่ได้ขูดเลยยังไม่เตรียมมะพร้าวกับน้ำตาลเลย
คนนอนไม่ต้องตอบคนนอนไม่ต้องตอบ
ยกมือขวาขึ้นมา
ยกมือขวาก่อน
ไล่ เข้าไปสะบัดไปกด 1
And then the
มือขวา
2 3 4 5 6
จับเลย นี้เลย
มันโดนกระดูก
7
นี่เลย
8 9
1 36
10 20 30 31 32 33 34
36
ระวังโดน
35 36ต่อไปเป็นท่าอะไรเอ่ย
โมแป้ง
ขูดมะพร้าวไปแล้วเป็นท่าอะไร
โมแป้ง
โอเคโม่แป้งเอามายืนอยู่ที่เหนือศีรษะของเพื่อนชูมือขึ้นมาแล้วแง้นมือไว้เลย กดลงไปตัวนี้จะเป็นตัวนวดไม่ใช่ฝ่ามือเมื่อวานที่เห็นหลายคนใช้ฝ่ามือป้ายกด1 2 3 4 5
นี่
1 2 3 4 5ปล่อย จุดนี้จุดบั้นเอวเบาๆนะอย่าลืมแง้นมือนะเอาส้นมือ สะโพก1 2 3 4 5ไป
เห็นท่านเงียบก็เลยมาที่ว่างจะโทรกลับพอดี
เริ่มใหม่ 1 2 3 4 5
เลย พอดีต้นเดือนนี้ ไปก็เลยโทร
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ก็ โยมไป ลองถามดูถ้า เอาก็ก่อนวันที่
1 2 3 4 5
3 ก่อนวันที่ 7 ได้เราไปประมาณวันที่
อ่ะ รอบที่3เราจะหยิบพิษทิ้ง
5
หยิบพิษทิ้งไม่ต้องสมไม่ต้องทำแบบสมศักดิ์ศรีขนาดแบบต้องอย่างนี้นะเมื่อวานที่เห็นอย่างนี้เลยกำเสื้อเพื่อนมาอย่างเงี้ยไม่ต้อง
ใช่
เรากำแค่นิดเดียวแบบกำคิดออกโอเคไหมเอาใหม่นะ พร้อมกัน1 2 3 4 5กำพิษทิ้ง1 2 3 4 5กำที่ทิ้ง 1 2 3 4 5กำที่ทิ้ง สะโพก1 2 3 4 5กำที่ทิ้ง ต่อไปเป็นท่าอะไรเอ่ย ยืนอยู่ที่มุมซ้ายใบให้ก็ได้พูดกันดังๆต่อไปเป็นท่า หักคอท่านอนคว่ำนะคะ ดัดคอท่านอนคว่ำแบบนี้โอเคไหมคะให้เพื่อนนะคะหันหน้ามาทางสะดือเราแล้วเราต้องท่านั่งท่าม้าแบบนี้
ถ้าผีเสื้อยังไม่ไปเลย ถ้าหันเข้ามา
ท่าผีเสื้อที่หลังที่รักนอนคว่ำลงไปแบบนี้ เสร็จแล้วมือซ้ายจับที่กกหูมือขวาเชิดปลายคางนิดนึง จับที่กกหูไว้ห้ามปิดรูหูนะ ห้ามปิดรูหูเพื่อนมือขวาจับที่สะบักตรงไหล่พอดี ยืดแขนตรงยืนขึ้น อะไรนะก้มตัวลงแขนงอ ยืดตัวแขนตึง
พี่ต้องยืนมุมนี้
เอาหน้าเพื่อนไปทางนู้นค่ะที่รักหันมา โอเค ยืดแล้วนะรอบที่สามเพื่อนไม่เก่งใช่ไหม
ลองดูสิ
เพื่อนไม่เก่งเราก็ป๊อกเลย1 2 3ไป
เราจะสร้างยกขึ้นสูงๆเลย
ระวัง ลงที่เขาใส่
บุรีรัมย์เลย
โอเค
ลูกจ้างแก
Don't close, okay? Don't close. Like this. 1 2 3 ยังค่ะมาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง เราจะไปอย่างช้าๆเราเคลื่อนก่อน เราเคลื่อนตัวมาอยู่ทางมุมขวามือของเราต้องมุมจริงๆนะ นั่งท่าม้า นั่งท่าม้าก่อนนั่งท่าม้า เอาศีรษะเพื่อนหันหน้ามาทางเรา เอาศีรษะหันหน้าเพื่อนมาทางเรา มือซ้ายจับไว้ที่ ศีรษะ มือขวาเชิดปลายคางให้ได้ก่อนถ้าให้ถูกองศาให้ได้โอเคไหมวันนี้วันที่สองแล้วต้องได้ มือขวาจับไว้ที่กกหูมือซ้ายจับไว้ที่สะบัก เวลาเราจะยืด ย่อแขนเราก็งอเวลาเรายืนขึ้นขาตึงแขนตึง ทำสองรอบก่อน ทำสองรอบก่อนเพื่อนไม่เกร็งรอบที่สามเราก็ป๊อกเลย1 2 3โอเค ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรคะ ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรเอ่ย เทพพนม ท่าต่อไปเป็นเทพพนมเทพพนมห้ามอ้ามือนะคะเทพพนมก็คือเทพพนมมือของเราจะอยู่แค่นี้เว้นช่องแค่กระดูกนิดนึง ขาซ้ายขาซ้ายก้าวไปข้างหน้าขาขวาไปด้านหลังพลังมันจะได้1 2 3ไป1 2 3 4พอ Open your mouth เอาใหม่ต่อไปเอาเริ่ม1 2 3 4โอเค โอเคตรงบั้นเอวเบาๆนะคะ ต่อไปเลื่อนตัวเองมาทางด้านขวา ต่อไปเป็นท่าอะไรคะ ผีเสื้อ butterfly มือขวาโชว์ขึ้นมาเพื่อนข้างหลังจะได้ดูด้วยเนาะ พาดลงไปปลายนิ้วชี้ไปทาง เจดีย์ วางฝั่งซ้ายของเพื่อนใช่ไหมมือขวาชี้ไปทางห้องน้ำ ฟังนะคะมันจะมี3จังหวะกดก่อนกด หมุนแล้วก็กระแทกลงไป เลื่อนค่ะเลื่อนลงมากดหมุนกระแทก อีกที กดหมุนกระแทก อีกรอบหนึ่ง รอเพื่อนก่อน ทีนี้ต่อไปรอบที่2กดหมุนกระแทก จุดต่อไปกดหมุนกระแทก จุดต่อไป กดหมุนกระแทก ต่อไปนะคะเราจะมาทำผีเสื้อตัวน้อยตรง coccyx อะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร มือขวาวางไว้ที่ก้นกบ มือซ้ายทับมือขวา เหมือนเดิมทำ3จังหวะกดหมุนหมุนตัวด้วยแล้วก็กระแทกเอามาดูนะกดแล้วก็หมุนตัวด้วยหมุนมือด้วยแล้วก็กระแทก ใช่ เสร็จแล้วจบแล้วเป็นท่าเสริม ให้เพื่อนเอามือประสานที่ท้ายทอย อันนี้คือท่าเสริมให้เพื่อนกระเถิบลงมาจากหลุมก่อน ให้เพื่อน ปุ้มปุ้ยอย่าซ้อมตายที่รักลงมาจากหลุมปุ้มปุ้ย ถอยซ้อมตายอยู่เรื่อยเลยคนนี้ อันนี้นอนก่อนเดี๋ยวพี่นอนก่อนโอเคเราลากไปกับพื้นเนาะทีนี้นะคะเราโอบมือแขนเพื่อนใช้มือสองแขนโอบศอกของเพื่อนให้ชิดแนบอกของเขา ศีรษะของเพื่อนเราจะชนกับพื้น ก้าวขาซ้ายขึ้นมา ก้าวขาซ้ายขึ้นมาก่อน ขาขวา วางไว้ตรงช่องว่างขาของเพื่อน ท่าเทพนม ท่าเทพนมต่อให้เพื่อนอ้าปาก open your mouth แล้วก็ทำท่าเทพนมเลย up 2 3 4โอเค สวยมาก พร้อมกันรอบที่2 1 2 3 4โอเค จบค่ะ จบตามคิดให้เพื่อนนะคะเอาหน้ามุดเข้าไปที่หลุมเหมือนเดิม โอ้ยเก่งมากเลย ต่อไป ต่อไปย้ายตัวเองมาหรือยัง ย้ายตัวเองที่รักลงไปข้างล่างแล้วจ้ะเพื่อนลงมาข้างล่างแล้ว ย้ายตัวเองลงมาที่เข่า ท่าอะไรเอ่ยท่ายิงธนู มือซ้ายชูขึ้นมาเราจะหยิบพร้อมกันเดี๋ยวให้น้องแจ็คถ่ายรูปให้เราภาพนี้เรายังไม่มีกัน ให้น้องแจ็คจับมาท่านี้จะเป็นท่าที่สวยที่สุดทำพร้อมกันไม่ได้พร้อมกัน จับขากางเกงเพื่อนขึ้นมาดึงขึ้นมามือซ้ายสอดเข้าไป เลยหัวเข่าต้องเลยหัวเข่า เลยหัวเข่า เลยหัวเข่ายังที่รักไปขาขวาว่ายมาด้านหลัง โอ้ยรองเท้าหนูขาดเลยเนี่ย อย่างนี้นะคะมือซ้ายจับไปที่สะโพกซ้ายของเพื่อนมือซ้ายจับไปที่สะโพกซ้ายของเพื่อน ยืด ดึงมือขวาดึงมือซ้ายดัน มือขวาดึงมือซ้ายดัน2 3อีกรอบหนึ่ง ขวาดึงซ้ายดัน ขวาดึงซ้ายดัน โอเค มือซ้ายจับไปที่ต้นขา มือขวาคว่ำมือลงไป มือซ้ายจับไปที่สะโพกด้านขวาของเพื่อน มือขวาดึงมือซ้ายดันเหมือนเดิมไป1 2 3อีกรอบ 1 2 3โอเค โอเคป่ะทีนี้เราย้ายตัวเองมาทางด้านซ้ายด้านขวามือของเรา มือขวาจับไปที่ ขากางเกงดึงขึ้นมามือซ้าย มือซ้ายนะคะมือซ้ายจับไปที่ ใต้หัว เข่าสอดเข้าไป ที่เอามือค่ะเอาแค่มือแขนดึง แขนซ้ายถูกแล้วแต่สอดเข้าไปแขนจะตึงแบบนี้ ก้าวขาซ้ายออกไปด้านหลัง ที่รักขาซ้ายไหนขาซ้าย ขาซ้ายมาด้านหลัง มือขวาจับไปที่สะโพกขวาของเพื่อน ซ้ายดึงขวาดันไป1 2 3อีกที1 2 3มือขวาจับไว้ที่หน้าขามือซ้ายคว่ำลงไปจับไว้ที่เหนือหัวเข่ามือขวาจับไว้ที่สะโพกซ้ายของเพื่อน บิดตัว1 2 3ขวาดึงซ้ายดัน1 2 3
เขาทำได้ดีเหมือนคนไทย
Hello your leg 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 like this. Like this, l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 ike this.
ร่างกายไม่สำคัญ
One, two, three. ตัวเราต้องเยี่ยวด้วย ถ้าเราทำแบบนี้เราจะปวดเอง หรือเราทำแบบนี้มันไม่ได้เห็นไหมมันไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เพื่อนก็จะตกเราต้องบิดตัวบิดหน้าเชิดท่านี้จะสวยมากแบบนี้นะคะ ท่าสวยๆเราจะได้ยืดตัวเองด้วย ต่อไปเป็นท่าอะไรนะ กดจุดอะไรนะ เวย เดาชวนท่องเวยจงฉิว มือซ้ายจับไว้ที่ข้อเท้า เอาขึ้นมามือขวานิ้วโป้งจับไว้ที่ อันอย่างก็กระล็อกน่องเด้อ แล้วก็พับมาเราได้จุดแล้วเราก็เอาขาลงมือซ้าย วางทับนิ้วโป้งไปแล้วก็กดพร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปล่อยค่ะอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อย โอเค มือขวาวางไว้ที่ ข้อพับมือซ้ายจับไว้ที่ข้อเท้าพับขาเพื่อนลงมา ถ้าตรงแบบนี้เจ็บมากต้องพับลงมาทับมือของเรา ขาซ้ายไปข้างหน้าขาขวาอยู่ข้างหลังเจ็บข้างหู1 2 3 1 2 3โอเคไหม โอเค ยังอยู่ท่าเดิมอยู่ยังอยู่ท่าเดิมอยู่รอเพื่อน มือซ้ายผลักเท้าเข้ามาหาเราที่จักแร้ มือ ขวาจับไว้ใกล้ๆตรงหัวเข่า หัวเข่าด้านในกระแทกลงไป3ครั้งหน้าเชิดไปด้านนู้นปลายเท้า1 2 3 1 2 3อ่ะใช้มือขวาจับข้อเท้าเพื่อนผลักไปด้านหน้ามือซ้ายจับไว้ที่ ขอบหัวเข่าด้านนอก1 2 3 1 2 3มือซ้ายจับไว้ที่ปลายเท้าอ่ะหันหน้ามาทาง หน้ากระดาน มือขวาทุบไปที่ส้นเท้า1 2 3 1 2 3แล้วเสร็จแล้วเราใช้หัวเข่าวางทับข้ออย่างก็ เอาหัวเข่าด้านขวาขึ้นมา ไล่ yes โอเค รอเพื่อนก่อนนะเพราะต่างชาติเรามีทำมือเป็นตัว C แบบนี้นะคะล็อกที่ข้อเท้าล็อกกันเป็นตัว C แบบนี้เขย่า มือของเราจะอยู่เหนือตะตุ่มนะจะอยู่เหนือตะตุ่มเขย่าก่อนมันคอนได้แบบนี้ไหม ถ้าคอนได้1 2 3ดึงพร้อมกัน1 2 3 up เข่าวางเฉยๆนะ ทุบส้นเท้าที1 2 3โอเค เดี๋ยวผีเสื้อตัวน้อยเราค่อยทำนะเรามาย้ายตัวเองมาทางด้านซ้ายมือของตัวเองก่อน หาจุดบวยจง หาจุดบวยจงเลย รอเพื่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะไปพร้อมกัน ยังเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จแล้วก็ผีเสื้อสะโพกอีกทีนึง แล้วก็วางลง วางลงกด เราสู้พร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อยอีกรอบค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยๆปล่อย จบแล้วล็อก ข้อเท้าเพื่อนขึ้นมา มือซ้ายแทงงอหมู3 ครั้งพร้อมกันอย่าลืมพับขาเพื่อนในทับมือเราถ้าแบบนี้มันจะเจ็บต้องทับมือเรา1 2 3 1 2 3รู้ไหมแรงที่เสียบอยู่ที่ไหนอยู่ที่3นิ้วนี้โอเคไหม ยังอยู่ท่าเดิมผลักเท้าของเพื่อนเข้าใต้จักแร้มือขวาจับไว้ตรงข้อเข่าด้านใน หน้าเชิดไปทางปลายเท้าของเพื่อนกดพร้อมกัน1 2 3 1 2 3ยกมือซ้ายมาจับข้อเท้าผลักไปด้านหน้าของเรามือขวา จับไว้ตรงข้อเข่าหัวเข่าด้านนอก หน้าเชิด1 2 3 1 2 3ใช้เข่าซ้ายยกเข่าซ้าย ไล่ จับเป็นตัว C ล็อก หัวเข่าวางนะอย่ากด หัวเข่าแค่วาง ลองสั่นๆดู เพื่อนไม่เกร็งแล้วก็ยกขึ้น1 2 3 up มือขวาจับไปที่ปลายเท้า มือซ้ายชูส้นเท้า1 2 3 1 2 3โอเค วางขาเพื่อนลง เอาแขนซ้ายของเพื่อน วางลงข้างล่าง พับหัวเข่าของเพื่อนขึ้นไป ใช้หัวเข่าด้านซ้ายของเราดันขาเพื่อนขึ้นไป เอาหัวเข่าของเราดันขาเพื่อน ถนัดขวาเอามือขวาวางไว้ก่อน ตรงเนินบนสุด มือซ้ายทับมือขวา 3 จังหวะนะ ไปพร้อมกัน กด หมุนตัวด้วย หมุนมือกระแทก พร้อมกัน กด หมุน กระแทก กด หมุน กระแทก โอเค ได้หมดแล้ว small butterfly โอเค ทีนี้เราหมุนตัวเองมาทางด้านขวามือ เอาแขนขวาของเพื่อนลงก่อนนะ พับหัวเข่าเพื่อนขึ้นมา ที่ด้านข้างขวาแล้วค่ะ เอาขาขวาดันขาของเพื่อนขึ้นไป ขาขวาดันขึ้นไปให้สุด เอามือซ้ายค่ะ เอามือซ้ายวางไว้ ตรงสะโพกมันจะเป็นอะไรนะ มันจะเป็นข้อต่อพอดีใช่ไหม มือขวาวางทับมือซ้ายเข้าไป กดหมุนตัวด้วย แล้วก็กระแทกเอามาอีกที กดหมุน กระแทก อีกที กดหมุน กระแทก โอเค เสร็จแล้ว โอเค ให้เพื่อนนอนหงาย ให้เพื่อนนอนหงาย เอาเพื่อนอย่าซ้อมตายนะคะ ต้องนอนหงายช่วยเพื่อนทำมาหากิน นอนหงายค่ะ นอนหงายแล้วเราก็มายืนอยู่บนเหนือศีรษะ นั่งชันเข่า เราก็จะนั่งแบบรีแลกซ์นั่งชันเข่าก่อน นั่งชันเข่า อ้าว เสร็จแล้ว เราคลายคอก่อน คลายคอ ใช้ปลายนิ้วทั้งสาม เอากระหม่อมมือนะคะ กระหม่อมนิ้ว นวด นวดจริงๆนะ เพราะเราจะดัดคอเพื่อนในท่านอนหงาย คลายคอเพื่อนก่อน ถ้าคอเพื่อนร้อนแสดงว่าเพื่อนนอนไม่ค่อยหลับ คิดถึงคนทางบ้านนอนดึก คลายก่อน คลาย คลาย คลายอีกที คลายคอก่อนนวดนวดนวด
นอนไม่ค่อยหลับเหรอ
นวดนวดนวด
หนาวกลางคืนหนาว
ที่รักลืมบอกไปอย่าลืม
<laughs> บ้านดินหนาวค่ะพระอาจารย์
ดึงหมอนเพื่อนออกมาจากคอ เอามาไว้ตรงท้ายทอยแล้วเราจะได้นวดให้ถึงท้ายทอย
ห้องแอร์เอาแอร์ธรรมชาติ อ่า
เอาหมอนดึงออกมานะแล้วก็นวดคลายให้มันถึงท้ายทอยเลยนะเพราะว่าเราจะดัดคอเพื่อนในท่านอนหงาย เสร็จแล้วเพื่อนสบายแล้วยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้นก่อน ทีนี้เราจะนั่งในท่าม้าอีกทีหนึ่งนั่งย่อลง นั่งท่าม้า ยกศีรษะเพื่อนขึ้นมือซ้ายจับไปที่ไหล่ขวา มือขวาจับไปที่ไหล่ซ้าย ยกลงก่อนยกลงเอาลงไปทางด้านขวา ยกลงไปทางด้านซ้าย เอาลงไปทางตรง เอาลงไปทางด้านขวายืดตัวด้วยนะจ๊ะ เอาลง ตรงเอาลงแจ็คขอภาพนี้ได้หน่อยเนี่ยสวยๆเนี่ย โอเคเสร็จแล้วไม่ทันละ เวลาเราจะวางศีรษะเพื่อนอ่ะเราต้องประคองศีรษะเพื่อน แล้วก็เอาลงอย่างละมุนละม่อมบางคนเมื่อวานนี้เห็นวางหัวเพื่อนลงตึ้งเลยเนาะ เสร็จแล้วเราย้ายตัวเองมาทางด้านซ้ายมือ อยู่หัวมุมนั่งท่าม้าค่ะผู้ชายก็ต้องนั่งท่าม้า มือประคองศีรษะเพื่อนมือซ้ายทำรูปตัวซีวางไว้ที่ฐานกะโหลกเพื่อนแบบนี้ก่อนทีละ step มือขวา โอบที่คางแขนแนบที่แก้ม หมุนตัวไปด้วยห้ามลากเพื่อน ให้เพื่อนนอนที่แขนเราอย่างสบาย ยืด ยืดถ้าเพื่อนไม่เกร็งแล้วถ้าเพื่อนไม่เกร็งแล้วเราก็สะบัดนิดหน่อย ยืดยืดเสร็จแล้วเราค่อยสะบัดไม่ได้ที่รัก แทงไปคาง เอาใหม่ตรงก่อนจับก่อนจับล็อกก่อน
ไม่
ล็อกคาง เห็นไหมต้องล็อกแบบนี้
นั่งย่อๆนั่ง